ชีวิตคือการเรียนรู้ที่จะวาง ชีวิตคือการเรียนรู้ที่จะวางไม่ใช่เพียงแค่การปล่อยสิ่งต่างๆไปโดยไม่มีการใส่ใจ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่สำคัญเข้ามาแทนที่ บางครั้งเราเต็มไปด้วยความคิดความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆที่ยึดติดและทำให้จิตใจไม่สงบ สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญในบางช่วงเวลาแต่เมื่อถึงเวลาแล้ว เราต้องรู้จักวางสิ่งเหล่านั้นลง เพื่อให้จิตใจได้พักผ่อนและกลับมาที่ตัวเองอีกครั้ง การวางในที่นี้ไม่หมายถึงการทิ้งสิ่งที่มีค่าแต่หมายถึงการละทิ้งสิ่งที่ทำให้เราหมดความสุข หรือสิ่งที่เกินความจำเป็นในชีวิตอาจเป็นความคิดที่ทำให้เครียดหรือความรู้สึกที่ไม่เป็นประโยชน์ การเรียนรู้ที่จะวางเหล่านี้เป็นการฝึกฝนตัวเองให้มีความยืดหยุ่น และไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆที่ทำให้เราหมกมุ่นมากเกินไป การปล่อยวางทำให้เราสามารถเห็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และทำให้เราสามารถเดินทางในชีวิตด้วยใจที่เบาและสงบ เมื่อเราวางความกังวลความกลัวหรือความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงลง เราจะพบว่าในความเงียบสงบของจิตใจนั้นมีความชัดเจนและความสุขที่ไม่ต้องตามหาจากภายนอกเลย การเรียนรู้ที่จะวางคือการยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถควบคุมได้ และเราไม่จำเป็นต้องพยายามเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น การปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คือการมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตการเรียนรู้ที่จะวางช่วยให้เรารู้จักการอ่อนแอ รู้จักยอมรับและเปิดรับสิ่งใหม่ๆ โดยไม่ต้องกลัวที่จะปล่อยสิ่งเก่าๆที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไป ความสามารถในการวางสิ่งเหล่านี้ลงไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบ แต่ยังทำให้เรามีความสามารถในการเห็นและเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งขึ้นอีกด้วย การวางในชีวิต ศิลปะของการปล่อยวาง การปล่อยวางในชีวิตนั้นคือการเข้าใจและยอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างไม่ตระหนกตกใจ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ และไม่พยายามจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การปล่อยวางจึงไม่ใช่การละทิ้งหรือการไม่สนใจอะไรเลย แต่เป็นการมีสติและการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมัน ในชีวิตประจำวันเรามักเผชิญกับความเครียดความวิตกกังวล และความต้องการที่จะควบคุมสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการบางครั้งเราอาจรู้สึกถึงการเหนื่อยล้าเมื่อพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ทั้งในเรื่องการงานความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความรู้สึกภายในตัวเราเอง การปล่อยวางจึงเป็นทางออกที่จะช่วยให้เราหยุดการดิ้นรนเหล่านั้น และหันกลับมามองสิ่งต่างๆด้วยใจที่เบาและไม่หนักหน่วง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สนใจความรับผิดชอบหรือการทำงานของเรา แต่หมายถึงการไม่ยึดมั่นในผลลัพธ์ที่เราควบคุมไม่ได้เราสามารถทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งต่างๆที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเช่น เวลาความพร้อมของคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งโชคชะตา การปล่อยวางจึงช่วยให้เรามีความสงบภายในใจ และยอมรับว่าทุกอย่างมีช่วงเวลาและวิธีการของมัน การปล่อยวางยังเกี่ยวข้องกับการยอมรับความเป็นจริงของตัวเองและผู้อื่น การยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง และไม่ต้องการให้ทุกสิ่งเป็นไปตามมาตรฐานที่ไม่สมจริงเช่น การยอมรับว่าเราจะไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราหรือเราไม่สามารถเป็นคนที่สมบูรณ์แบบได้ทุกเมื่อ ความยอมรับนี้ทำให้เราสามารถปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่จำเป็น และทำให้ชีวิตของเรามีความยืดหยุ่นและความสุขมากขึ้น ในมุมมองของธรรมการปล่อยวางคือการที่เราหยุดยึดติดกับความรู้สึกหรือความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจ ไม่ว่าเราจะรู้สึกโกรธเครียดหรือทุกข์ใจการปล่อยวางคือการรู้ตัวว่า ความคิดและความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเรา และเราสามารถเลือกที่จะไม่ยึดติดกับมันได้ เมื่อเราหยุดยึดติดกับความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ หรือกับความรู้สึกที่ไม่ดี ชีวิตของเราก็จะเบาและมีความสงบมากขึ้น ศิลปะของการปล่อยวางจึงไม่ได้เป็นแค่การหยุดทำสิ่งต่างๆ หรือการละทิ้งความพยายาม แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะมีสติในทุกๆการกระทำการรู้ว่า ในบางสิ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก และในบางครั้งการปล่อยวางคือการให้โอกาสตัวเอง และผู้อื่นเติบโตในทางที่เป็นธรรมชาติของมัน โดยสรุปแล้วการปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสียหรือการหดหู่ใจ แต่มันคือการเปิดใจให้กว้างขึ้นยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และมีความสุขกับการดำเนินชีวิตในทุกๆช่วงเวลา เพราะในความจริงแล้วสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้คือสิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้และเติบโตอย่างแท้จริง ปล่อยวางเพื่อความสงบ ทำไมการปล่อยถึงสำคัญในชีวิต การปล่อยวางเป็นหนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญที่สุด ในพระพุทธศาสนา และถือเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุถึงความสงบภายในชีวิตของเรา การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกเลี่ยงหรือการเพิกเฉย แต่เป็นการรู้จักยอมรับและปล่อยทุกสิ่ง ให้เป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่ยึดติดกับมันมากเกินไป ความหมายของการปล่อยวาง การปล่อยวางหมายถึงการที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึก หรือแม้กระทั่งการคาดหวังในอนาคตการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราไม่ใส่ใจ หรือไม่รับผิดชอบแต่หมายถึงการปล่อยให้สิ่งต่างๆผ่านไปโดยไม่เก็บเอามากังวล หรือทำให้ใจเราไม่สงบ การปล่อยวางกับความทุกข์ ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด และคาดหวังเมื่อเราไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ตามที่ต้องการ เราจึงรู้สึกเครียดวิตกกังวลหรือท้อแท้การปล่อยวางคือการยอมรับว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่เราสามารถควบคุมการตอบสนองของเราได้ การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางทำให้เราไม่ปล่อยให้ความทุกข์มีอำนาจเหนือจิตใจของเรา การปล่อยวางเพื่อความสงบในจิตใจ เมื่อเราไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งนั้น ก็ไม่สามารถทำให้เรารู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลได้ เราจะมีจิตใจที่สงบและมีความสุขอย่างแท้จริง การปล่อยวางช่วยให้เรามีอิสระจากภาระต่างๆ ที่เราอาจไม่จำเป็นต้องแบกรับไว้เมื่อจิตใจของเราว่างจากความคาดหวังและความยึดมั่น เราจะเห็นโลกนี้ในมุมมองที่กว้างขึ้นและสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีสติ ปล่อยวางเพื่อการเติบโตและการเรียนรู้ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เราเติบโตจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต เมื่อเราปล่อยวางจากการยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว เราจะสามารถเรียนรู้จากทั้งสองอย่างได้ โดยไม่ถูกกระทบกระเทือนจากมัน เมื่อไม่มีกำแพงที่เราตั้งขึ้นมาเองเราจะสามารถเข้าใจและเห็นความจริงในสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น การปล่อยวางในทางปฏิบัติ การฝึกปล่อยวางไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในวันเดียว มันต้องใช้เวลาและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เราสามารถเริ่มต้นด้วยการฝึกสติในแต่ละช่วงของชีวิต เช่นการหายใจลึกๆ และรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นโดยไม่ตัดสิน หรือการตั้งใจทำสิ่งต่างๆ โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป การฝึกปล่อยวางในแต่ละวันจะช่วยให้จิตใจของเราค่อยๆสงบ และมีความสุขมากขึ้น การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ แต่หมายถึงการทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์หรือความคาดหวังจากผู้อื่น เมื่อเราปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามธรรมชาติ เราจะพบว่าการทำสิ่งต่างๆ ด้วยจิตใจที่สงบและเป็นกลางจะช่วยให้เราทำงาน ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และไม่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้ การปล่อยวางเพื่อเชื่อมต่อกับความเป็นจริง การปล่อยวางช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอง เมื่อเราไม่ยึดติดกับอัตตาหรือสิ่งที่เราอยากให้เป็น เราจะสามารถรับรู้ถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนขึ้น ความเข้าใจในความเป็นจริงนี้ช่วยให้เราเห็นความงามในชีวิตและความเชื่อมโยงระหว่างทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ปล่อยวางและการรักตัวเอง การปล่อยวางเป็นส่วนหนึ่งของการรักตัวเอง เพราะเมื่อเราปล่อยวาง เราจะไม่ตัดสินตัวเองด้วยความคาดหวังที่สูงเกินไป และจะไม่บังคับให้ตัวเองต้องประสบความสำเร็จตามมาตรฐานที่สร้างขึ้นเอง การปล่อยวางทำให้เรามีพื้นที่ในการดูแลใจตัวเองอย่างอ่อนโยน และยอมรับความเป็นตัวเราในทุกๆสถานการณ์ การปล่อยวางคือการให้โอกาสตัวเองในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และเป็นอิสระจากความเครียด ความกังวลและความทุกข์การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกเลี่ยง แต่เป็นการยอมรับและเข้าใจว่าอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ควรปล่อยให้มันไป การปล่อยวางทำให้เราสามารถมีชีวิตที่สงบ และมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวัน เพราะเราจะไม่ถูกกักขังโดยความคิดหรือความรู้สึกที่ไม่จำเป็น การปล่อยวางความกลัว เรียนรู้ที่จะปลดปล่อยจากการกังวล ความกลัวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความกลัวในสิ่งที่เรายังไม่เคยเผชิญ หรือความกลัวที่เกิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ความกลัวสามารถกลายเป็นกำแพงที่ขวางกั้นการเติบโตและความสุขในชีวิตได้ หากเราไม่รู้จักวิธีจัดการกับมันการปล่อยวางความกลัวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากการครอบงำของความรู้สึกนี้ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ การยอมรับความกลัว การปล่อยวางความกลัวเริ่มต้นจากการยอมรับว่ามันมีอยู่จริง เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือหนีจากมันได้ตลอดเวลา ความกลัวมีหลายรูปแบบบางครั้งมันอาจมาในรูปของความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ความกังวลเกี่ยวกับความล้มเหลว หรือความกลัวจากการสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิต สิ่งที่สำคัญคือการยอมรับว่า กลัว นั้นเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธ หรือผลักไสมันออกไปเพียงแค่เราไม่ให้มันครอบงำจิตใจของเรา การสังเกตและเข้าใจต้นตอของความกลัว เมื่อเรายอมรับว่ามีความกลัวเราต้องพยายามสังเกต และเข้าใจว่าความกลัวนั้นเกิดขึ้นจากอะไร บางครั้งมันอาจเกิดจากการที่เราไม่รู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรืออาจเป็นผลมาจากประสบการณ์ในอดีตที่ยังฝังอยู่ในใจเราต้องถามตัวเองว่า ความกลัวนี้มีเหตุผลหรือไม่ หากมันเกิดจากสิ่งที่เราควบคุมได้เช่น การทำงานหนักหรือการเตรียมตัวให้ดีความกลัวก็อาจจะไม่เป็นภัยอะไร แต่ถ้ามันเกิดจากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่น ความไม่แน่นอนในชีวิตหรือการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่สามารถทำนายได้ เราก็ควรเรียนรู้ที่จะยอมรับมันและไม่ให้มันยึดติดกับจิตใจ การปล่อยให้ความกลัวไหลผ่านไป การปล่อยวางความกลัวไม่ใช่การทำให้มันหายไปแต่เป็นการทำให้มันผ่านไปโดยไม่ให้มันควบคุมเรา การฝึกสมาธิหรือการหายใจลึกๆสามารถช่วยให้เราไม่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของความกลัว โดยเฉพาะเมื่อเรารู้สึกว่าความกลัวเริ่มจะมีอิทธิพลมากขึ้นในจิตใจ การใช้เวลาสงบสติและปล่อยให้ความกลัวเดินผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยไปในฟ้า เป็นการฝึกฝนให้เราไม่ยึดติดกับมัน การเปลี่ยนมุมมอง ความกลัวส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราเห็นสิ่งต่างๆในแง่ลบ หรือมองโลกในมุมที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล การเปลี่ยนมุมมองหรือการมองสิ่งต่างๆด้วยความเข้าใจและเมตตา อาจช่วยให้เราเห็นความกลัวในมุมที่ต่างออกไปเช่น อาจเห็นความกลัวเป็นโอกาสในการเรียนรู้หรือการเติบโตทางจิตใจ เมื่อเรารับรู้ว่าแต่ละความกลัวนั้นเป็นโอกาสในการพัฒนา และเรียนรู้เราจะไม่ถูกกลัวยึดครองอีกต่อไป การมีสติและการปล่อยวาง การพัฒนาความสามารถในการมีสติคือกุญแจสำคัญในการปล่อยวางความกลัว เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่ในปัจจุบันไม่ปล่อยให้จิตใจไปติดอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ความกลัวก็จะไม่สามารถจับเราไว้ได้เมื่อเรามีสติเราสามารถรับรู้ความกลัวในขณะที่มันเกิดขึ้น และตัดสินใจได้ว่าจะไม่ให้มันมากำหนดพฤติกรรมหรือการตัดสินใจของเรา การยอมรับความไม่สมบูรณ์ หลายครั้งที่ความกลัวเกิดขึ้นเพราะเรากังวลว่าเราไม่สมบูรณ์หรือไม่เพียงพอ การยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบจะช่วยลดความกลัวในการทำผิดพลาด เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ และการผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเติบโต เราจะไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูกอีกต่อไป การปล่อยวางความกลัวจึงเป็นการปล่อยให้ตัวเองได้เติบโตจากประสบการณ์ใหม่ๆ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะล้มเหลว การใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดัน สุดท้ายความกลัวสามารถกลายเป็นแรงผลักดันให้เราเติบโตได้หากเราสามารถมองมันในแง่บวก ความกลัวอาจช่วยกระตุ้นให้เราเตรียมตัวและทำการสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบมากขึ้น การรับมือกับความกลัวด้วยการกระทำที่มีสติและมั่นคงสามารถช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ยอมให้ความกลัวกลายเป็นอุปสรรค การปล่อยวางความกลัวคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับมัน โดยไม่ให้มันมาควบคุมชีวิตของเราเราต้องรู้จักสังเกตและเข้าใจความกลัวนั้น ไม่ยึดติดกับมันและให้มันผ่านไปได้เราจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากการกังวลและความกลัวที่ไม่จำเป็น และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบและการเติบโตทางจิตใจ การไม่ปล่อยให้ความกลัวควบคุมเราเป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุขในทุกๆวัน ความเบาในชีวิตคือการรู้จักปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากใจและชีวิต การที่เราปล่อยสิ่งที่หนักหน่วงทั้งภายในและภายนอกทำให้เราไม่ต้องแบกรับสิ่งที่ไม่เสริมสร้างหรือทำให้เราเติบโต สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นความคิดที่ไม่ดี ความรู้สึกที่ไม่จำเป็น หรือแม้กระทั่งความผูกพันกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกยึดติดแต่เมื่อเราปล่อยมันไป ชีวิตเราจะเบาขึ้นทั้งในแง่ของความคิดความรู้สึก และการกระทำที่ไม่มีกำลังบีบคั้นอยู่ภายใน การปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นคือการฝึกฝนที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราควรเป็นเช่น ความคาดหวังที่เกินจริง ความกลัวที่ไม่มีมูล หรือแม้กระทั่งความโกรธที่เราสะสมไว้นาน เมื่อเราสามารถปล่อยสิ่งเหล่านี้ไปได้ชีวิตของเราจะมีความสงบ และมีสมาธิในการเลือกทางที่ดีและเป็นธรรมมากขึ้น ในทางธรรมการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ใช่แค่การทิ้งวัตถุหรือสิ่งของที่ไม่ใช่ประโยชน์ แต่ยังหมายถึงการปล่อยความคิดหรือการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อจิตใจเช่น การปล่อยความเครียดที่เกิดจากการคาดหวังในสิ่งที่ไม่เป็นจริง หรือการยึดติดกับความผิดหวังในอดีตที่ไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้ การไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้เป็นการฝึกฝนให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตและเลือกสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าให้กับตัวเอง เมื่อเราปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตความเบาจะเกิดขึ้นในทุกๆด้าน ความเบาที่แท้จริงไม่ใช่การหนีจากปัญหาหรือการหลีกเลี่ยงความท้าทาย แต่เป็นการยอมรับและเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่สำคัญเมื่อใจเราเบาขึ้น เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความชัดเจนและมีทิศทางมากขึ้น เพราะเราไม่ได้ถูกภาระทางใจครอบงำจนทำให้ไม่สามารถเห็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ การฝึกฝนให้ชีวิตเบาขึ้นจึงเป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มันเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เรายึดติดและค่อยๆปล่อยวางมันไปทีละนิด เมื่อเราทำเช่นนี้ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความสงบความสุขที่เกิดจากการไม่ต้องพะวงกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และความอิสระที่มาพร้อมกับการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง วางความคาดหวัง ความสุขที่มาจากการยอมรับความเป็นจริง ในชีวิตประจำวันของเราความคาดหวังมักจะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เรามุ่งมั่นทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังในตัวเองความคาดหวังจากคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งความคาดหวังจากสังคมโดยรวม สิ่งเหล่านี้มักจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรามีจุดมุ่งหมาย และพยายามที่จะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันความคาดหวังเหล่านี้ก็สามารถทำให้เราเจอกับความเจ็บปวด ความผิดหวังและความรู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงพอ การมีความคาดหวังในชีวิตเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่สิ่งสำคัญคือการรู้จักจัดการกับความคาดหวังเหล่านั้น เพื่อที่จะไม่ให้มันกลายเป็นภาระที่หนักเกินไป บางครั้งความคาดหวังที่สูงเกินไป อาจทำให้เราไม่สามารถมองเห็นความจริงหรือยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ ความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน ทำให้การยึดมั่นในความคาดหวังอย่างแรงกล้าบางครั้งอาจกลายเป็นการต่อต้านกระแสชีวิต ในทางธรรมการยอมรับความเป็นจริงหมายถึงการเข้าใจว่าทุกสิ่ง ในชีวิตมีการเกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดที่ยั่งยืนตลอดไปความทุกข์ที่เกิดจากความคาดหวังนั้น เกิดจากการที่เรายึดมั่นในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ความคาดหวังเช่นว่าต้องสำเร็จ ต้องได้รับการยอมรับ ต้องเป็นที่รัก ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เรามักจะไม่สามารถกำหนดผลลัพธ์ได้ 100% การยอมรับความเป็นจริงไม่ได้หมายความว่า เราไม่ควรมีเป้าหมายหรือความฝัน แต่มันคือการรู้จักปล่อยวางจากความคาดหวังที่เป็นสิ่งที่คับแคบหรือไม่สมจริง การยอมรับว่าชีวิตมีทั้งขึ้นและลงและในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราสามารถเลือกที่จะตอบสนองด้วยความสงบ และความเข้าใจแทนที่จะวิ่งตามความคาดหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด การปล่อยวางจากความคาดหวังทำให้เราได้สัมผัสกับความสุขที่มาจากการยอมรับในสิ่งที่เป็นจริงไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้เป็น เมื่อเราลดความคาดหวังลงเราจะพบว่าในชีวิตนั้นมีความสุขที่มากกว่าที่เราคิด เพราะบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังแต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีในแบบของมันเอง เราอาจจะพบความพึงพอใจในสิ่งเล็กๆที่มักจะถูกมองข้ามไปหากเรายึดติดกับความคาดหวังที่ใหญ่โตเกินไป การยอมรับความเป็นจริงยังหมายถึงการยอมรับตัวตนของเราเองในปัจจุบัน การไม่ต้องพยายามเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเองหรือไม่ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ เราอาจจะมีข้อบกพร่องหรือความไม่สมบูรณ์แบบในบางด้านแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีคุณค่า เราสามารถรักและยอมรับตัวเองในสิ่งที่เราเป็นได้ในตอนนี้ โดยไม่ต้องพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นอะไรที่เราไม่เป็น ในที่สุดการยอมรับความเป็นจริงและการวางความคาดหวังลงทำให้เรามีชีวิต ที่เต็มไปด้วยความสงบ และความพึงพอใจจากสิ่งที่มีอยู่รอบตัว แทนที่จะต้องมุ่งมั่นไปในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เราสามารถปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามธรรมชาติ และพบกับความสุขในทุกๆวันได้อย่างแท้จริง การวางใจในการฝึกสติในทุกๆการกระทำเป็นแนวทางที่สำคัญในการทำให้จิตใจเราอยู่ในสภาวะที่สงบ และมีสติในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆก็ตามสิ่งที่สำคัญคือการตั้งใจที่จะรักษาสติ และตระหนักรู้ถึงการกระทำแต่ละขั้นตอน โดยไม่ปล่อยให้จิตหลงไปตามอารมณ์ หรือความคิดที่ไม่เกี่ยวข้อง การฝึกสติไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิหรือการทำกิจกรรมบางอย่างในเวลาที่กำหนด แต่หมายถึงการที่เรานำสติไปใช้ในทุกๆการกระทำของชีวิต ตั้งแต่การลืมตาตื่นในตอนเช้า การเดินการพูดการทำงานไปจนถึงการกินหรือการนอนหลับ ทุกการกระทำเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สามารถเป็นโอกาสในการฝึกสติ และทำให้จิตใจเราอยู่ในปัจจุบันขณะได้ เมื่อเราวางใจในการฝึกสติในทุกๆการกระทำเราจะเริ่มตระหนักถึงการตอบสนองของจิตใจต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเช่น ความคิดความรู้สึกหรือความต้องการที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ แทนที่เราจะปล่อยให้จิตใจเราไปตามแรงดึงดูดของอารมณ์ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในภายนอก เราจะเริ่มรู้ทันและไม่ให้มันมีอำนาจเหนือจิตใจของเรา การฝึกสติในทุกๆการกระทำยังช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆรอบตัว ช่วยให้เราปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่ยึดติดกับความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา เราจะไม่ติดอยู่ในความคิดหรือความรู้สึกที่ไม่เป็นประโยชน์และสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆด้วยความรู้สึกที่สงบและมีสติ การฝึกสติในทุกๆการกระทำจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจและรับรู้ตัวตนของเราอย่างแท้จริง ทำให้เราไม่หลงไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจหรือรอบตัว แต่สามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยสติ สงบและมีความสุขที่มาจากการตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ